ไมเกรนเนี่ยเกิดจากเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะ ส่งไปไปยังปลายประสาทไม่ดีสองก็คือเรื่องของอาการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่านอนน้อยเครียดนะคะ โอ้มีมีสาเหตุหลายอย่างค่ะ แล้วก็เรื่องของอาหารเหมือนกันนะคะ อาหารที่ทานเนี่ยชอบกินพวก หวานนะคะ หวานเผ็ดร้อน หรือว่าพวกกินพวกแอลกอฮอล์พวกน้ำหวานต่างๆนะคะ น้ำอัดลมชานมชาเขียวเหมือนกันเนาะ ถ้าไมเกรนเริ่มแรกอย่างที่บอกคือไปนวดผ่อนคลายคลายเส้นก่อน อาจจะมีการติดขัดของของเสียทั้งตัวเลยให้ไปสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าดูจากตัวของตัวเองอะค่ะ มันจะมีลักษณะแข็งตึงแน่น แล้วก็เวลาจับมันจะต้านมือนะคะ ลองไปกดที่บริเวณไหล่ตรงนี้ค่ะ คอบ่าไหล่เนาะ แข็งไหม ถ้ารู้สึกว่าแข็งแข็งเหนียวเหนียวนะคะ ไปนวด ถ้าไม่มีเวลานวดก็ขอให้อยู่ที่บ้านแช่น้ำอุ่นนะคะ บ่อยๆนะคะ เพราะว่าการการแช่น้ำอุ่นเนี่ยเส้นทั้งตัวที่มันแข็งมันหนืดมันยึดอยู่มันจะคลายออกนะคะ พอคลายออกแล้วกินภู่หลานเข้าไปปุ๊บ มันทะลวงของเสีย มันล้างเส้นเลือดอะค่ะที่มันมีพวกหินปูนนะคะ พวกไขมันเกาะอยู่พังผืดหรืออะไรน้ำตาลเลือดที่มันแข็งแข็งเหนียวเหนียวมันจะทะลวงออกนะคะทำให้เส้นเลือดมันไหลเวียนดี เส้นเลือดมันเกิดการคลายตัวหรือมีความยืดหยุ่นขึ้นนะคะ ถ้าไปนวดเนาะอ่าขั้นแรกคือไปนวดก่อน ถ้าจะกินภู่หลานไปนวดรอ <laughs> สองคือ เรื่องของการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ กินน้ำให้เยอะๆนะคะ น้ำกินให้มากที่สุดเท่าที่เรารับไหว จิบทุก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ถ้าไม่ค่อยกินน้ำเลยเลือดเดินไม่ดี ตัวมันจะแข็ง มันจะเหนียว มันจะแน่น อาการไมเกรนมันจะเกิดขึ้นบ่อยนะคะ ก็คือร้อนข้างในนั่นเอง เช็คอาหารที่ตัวเองทานดูนะคะ ว่าชอบกินของเผ็ดร้อนไหม ชอบกินพวกพริก อ่า พวกยำต่างๆ พวกส้มตำหรือว่าอะไรแซ่บๆไหมนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด หรือพวกกะเพรานะคะ โหระพาหรืออะไรก็ตาม ขิงข่าเนี่ย เครื่องต้มยำค่ะ มันจะทำให้ตัวร้อน พอร้อนปุ๊บมันจะเกิดลมร้อนตีขึ้นนะคะ ก็จะเกิดไมเกรนได้เช่นกัน อันนี้คืออาหารนะคะ หรืออาหารประเภทหวาน หวานเหมือนกันค่ะ พวกแป้งน้ำตาลต่างๆ ทำให้เกิดความร้อน ปรับอาหารพวกนี้นะคะ ทำให้ตัวมันเย็นขึ้นก่อน ไปกินพวกยานางนะคะ รางจืดใบเตย ใบบัวบก ตำหรือว่าปั่นก็ได้ แล้วคั้นเอาน้ำ จากนั้นใช้ช้อนนะคะ ตักลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แล้วผสมน้ำสักแก้วยาว หนึ่ง แก้ว กินวันละหนึ่งแก้ว ตอนท้องว่างนะคะ ไม่ไม่ให้กินหลังอาหารเดี๋ยวท้องอืด ตอนท้องว่างเช้าเย็นก็ได้ หรือวันละครั้งทำให้ตัวมันเย็นขึ้น ถ้าตัวมันเย็นขึ้น ไฟร้อนหรือไอร้อนที่ขึ้นหัวค่ะ มันจะลดลง อาการไมเกรนก็จะหาย แค่ทำตามพวกนี้ยังไงก็หายนะคะ ตามนี้แล้วก็กินภู่หลานไปได้เลย